ได้ข่าวว่าลุงช่างจะมานะคะทำเมนูนี้รอเลยนะคะ อาหารบ้านเฮา เราจะทำเมนูนะคะ แกงนะคะ ปลาใส่หน่อไม้ดองนะคะ แกงปลาที่พ่อแถนได้นะเมื่อเช้านี้นะทุกคน ก็เป็นปลาบ้านเฮาเนาะก็จะรสชาติอร่อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ปลาน้ำมันมากนะเขาเรียกว่าอะไรข้าวใหม่ประมาณนะเพราะว่าใกล้ข้าวจะออกรวงแล้วนะทุกคน เอ้ยพูดผิด ใกล้ข้าวเราจะได้เกี่ยวแล้วนะมันก็เลย เป็นช่วงที่ ปลานี่อร่อยมากนะทุกคน ใส่บวบนิดนึง เดี๋ยวให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยใส่ หน่อไม้ดองเนาะมันจะเปรี้ยว นี่กำลังเดือดนะคะ อันนี้เป็นบวบที่พอดี แกงกินเม็ดนะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ หน่อไม้ดองทีหลัง หอมนะพวก หอมบวบนะทุกคน นี่บวบบ้านเรานะบวบในสวนมันจะหอม ถ้าบวบตลาดนะมันจะไม่หอม ฮะ เออ จงไว้มันเป็นพันนั่นแหละเพราะ เนี่ยปลาสุกแล้วเราก็ใส่ หน่อไม้ดองลงไปนะ ปิดท้ายด้วย ใบแมงลักนะทุกคน นี่แกงหน่อไม้ดองใส่ ปลานะคะ เมนูนี้นะ ไว้ฝากลุงช่างป้าสวนผักเนาะ เมนูบ้านๆของเรา นานๆที <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่หน่อไม้นะคะ ไว้ฝากเนาะ แต่วันนี้พอดีฟุกมากเลยนะ พ่อเทียนก็ไปหาก็หมานอยู่เหมือนกันนะวันนี้ ก็ได้ทีละตัวสองตัวละค่ะ ได้ไม่เยอะนะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกจะประมาณนี้นะทุกคน ภารกิจนี้พ่อมอบหมายให้ นับเส้นตอกนะทุกคน เราก็จะทำเป็นมัดนะ กำละ100นะ105เส้น เผื่อมันหลุดมันหาย นับไปนับมาก็จะลงแล้วทุกคน พ่อก็นับเท่าละคูเหรอลูก นับแบบนับสองอันน่ะ1 2 3 4 5ถึง50คู่50คู่ก็คือ100
54ใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่า54ใช่ไหม
โอ้ยจักแล้วเฮ้ยโนเอ้าลงแล้ว
อ้าว ย้อนคลิปกลับไปดูเลย
โอ้ โอ้ย จักมันตัวเองนับอยู่ในใจ
ตอนที่พลอยพูดออกมา
ฮะ
ตอนที่พลอยนับเสร็จพลอยพูดออกมา
โอ้ยได้นับใหม่อีกทีแล้ว ต้องนับ50ไม่ใช่สิ52คู่50ของคู่กับอีกเส้นหนึ่ง
นี่ก็เป็น5
นับทีละสองเส้นน่ะ1 2 3 4น่ะ โอ้ต้องเรียนนับเลขใหม่แล้วพลอย
6 8 10 2 14 6 8 20 22 24 26 28 30 32 34 36โอ้ย 38
เอาลงอีกแล้วลงอีกแล้ว <laughs> จะเสร็จไหมวันนี้
จะเช็คไหม
<laughs> เอาคือแม่ว่าน่ะนับนี่นับคู่นะแพ็คคู่น่ะ1 2ไปเลยมันยังไม่หลง
เหรอ
แพ็คคู่อ่ะ
หนึ่ง
ก็50คูณ2มันก็เป็น100ไงลูกมันก็ง่ายดีกว่าถ้าเราไปนับ2 4 6 8 10แล้วก็ลงอีกแหละนี่1 2 3จับทีละคู่ทีละแพ็คคู่แพ็คคู่
สาม สี่ ห้า หก
เวลานับนี่นับนี่กำเฮาแล้วมานับชนตัวพี่
มันไม่พอไง
ก็เอาให้มันพอดินี่เวลากำนับนั่นนี่นับแต่กำมันนั่นนี่น้อย นับไปนั้นมันก็หลงสิ
หก หนึ่ง สอง 1 2 3 4 5
วันนี้สงสัยจะมาเสร็จแล้วพ่อ
6
นี่นะพ่อให้นับตอกนะทุกคน แต่นับลงแล้วลงอีกนะ
8
ก็จะได้101สงสัย
9 10 11 12
ก็นับไปเรื่อยๆจน50คู่อ่ะ
13 5 6 7 8 10 9 20 21 22โอ้ย22 23 4 5 26 27
กำน้อยก็ว่างไว้ก่อนแล้วก็นับให้มันถึง52คู่
27
ภารกิจนี้ <laughs> จะเสร็จไหม
ที่ ที่เลยหรือเปล่า
ยัง <laughs> ยังไม่ได้สักร้อยเลยพ่อ
บนภาษา
<laughs> โอ้ อะ นับแบบนั้นนะลูกกำเข้ามาคือก็ได้ เมื่อ มันระดับง่ายดีกว่าพ่อเอฟแบบนั้นมันระดับเนี่ย
27กันน่ะ
แม่น
28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 9 40 11
วางลงเลยก็ได้สุ่มมันอันนั้นน่ะ
2 43 44
อ่ะ
นี่ละ พอมีเงินก็ได้ มีเงินกัดบิดมือ
อ่ะ
กิ้วมันเลย จะบกิ้ว
เชี่ย
เป็นล็อกไม่เป็นล็อก
แล้วแหละ
ได้แล้ว
เสร็จแล้ว 100
1 ชั่วโมง